กองเชียร์อาร์เซน่อลระบายความรู้สึกในทางเดียวกันว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเจตนาแซะทีมปืนใหญ่หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายซึ่งทีมดังแห่งกรุงลอนดอนไปไม่ถึงดวงดาว อาร์เซน่อลพลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ตามความคาดหมายแม้จะได้ลุ้นจนถึงเกมสุดท้ายเนื่องจากแมนซิตี้เปิดบ้านพิชิตเวสต์แฮมได้ สามต่อหนึ่ง ขณะที่พวกเขายิงประตูแซงชนะเอฟเวอร์ตันในรังตัวเองได้ สองต่อหนึ่ง แต่ลงท้ายแล้วเดอะกันเนอร์มีคะแนนน้อยกว่าเรือใบสีฟ้า สอง แต้ม หลังจากอาร์เซน่อลอกหักเป็นปีที่สองติดต่อกันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งได้แชมป์บุนเดสลีกาไปก่อนแล้วก็โพสต์ภาพกรานิตชาก้าอดีตกองกลางทีมปืนใหญ่แบกถาดแชมป์ฉลองความสำเร็จกับพรรคพวกจนทำให้สาวกท็อปกันมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าทีมห้างยาเจตนาแซะพวกเขาเนื่องจากดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย สามสิบเอ็ด ปีไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตลอด แปด ปีที่รับใช้สโมสรแต่ประสบความสำเร็จกับถิ่นไบอารีนาตั้งแต่ซีซั่นแรก พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาทำอะไรอยู่กองเชียร์อาร์เซน่อลโพสต์จบทีมห้างยา เลเวอร์คูเซ่นผมรู้นะว่าพวกคุณกำลังทำอะไรโพสต์ภาพทันทีหลังจากอาร์เซน่อลไม่ได้แชมป์ลีก ไม่จำเป็นเลยนะสำหรับการเลือกช่วงเวลา แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ